ค่ะวันนี้พี่เพนสวัสดีช่วงสายๆจ้าวันนี้พี่เพนชำไผ่บงหวานนะคะ วันนี้จะชำไผ่บงหวานไว้ขายในหน้าฝนของเราก็ได้ขุดเง่ามา ลักษณะเง่าของพี่เพนเดี๋ยวพี่เพนพาไปดูตรงนี้จะเป็นกองแกลบดำเนาะพี่เพนจะเอาไว้ชำอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมเดี๋ยวพี่เพนจะพามาดู ที่พี่เพนตัดมาจากสวนนะคะว่ามันเป็นยังไงก็ขุดเง่ามานะคะ เราจะแต่งกิ่งมาจากสวนหรือเราจะมาตัดที่บ้านก็ได้ค่ะเอาที่เราสะดวกอย่างพี่เพนก็ แต่งกิ่งตัดกิ่งมาบ้างแล้วก็ค่อยมาตัดแต่งเสริมอยู่บ้านอีกนะคะอันนี้พี่เพนหลังจากที่ขุดเง่ามาพี่เพนก็จะเอามาแช่น้ำนะคะแช่น้ำยาเร่งราก นะคะ แล้วก็ตัด เขาเรียกอะไรอ่ะตัดรากออกนะคะเห็นไหมหน่อไผ่ก็มีหน่อที่แตกบางอันก็จะโดนนะคะแต่ว่ามันจะมีตาเห็นไหม มันจะมีตาไผ่เขาก็จะออกตามนี้แหละค่ะไม่ต้องกังวล เง่านี้เป็นอะไรที่เกิดแน่นอนค่ะอย่างตัวนี้สวยเลยเห็นไหมคะ ตัวนี้หน่อกำลังสวยเลยตัวนี้ก็ชำได้เลย อย่างเงี้ยค่ะดู นะคะ มันจะมีเง่ามีตามีเนี่ยค่ะเห็นไหม ตาไผ่เป็นปุ่มๆเนี่ยค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่ออกรากนะคะ ไม่โตนะคะมันโตแน่นอน อย่างตรงนี้ก็จะเป็นก่อนหน้านี้พี่เพนได้ชำไว้แล้วค่ะเห็นไหม ก็ติดเกือบทุกต้นนะคะ กำลังคือตัวอันนี้เพิ่งเอาออกจากกองแกลบดำเนาะมันก็จะยัง สีเขาก็ยังไม่แข็งแรงเต็มที่อะค่ะคือเขากำลังสังเคราะห์แสงให้เป็นสีเขียวเนาะ ถ้าออกมาจากที่พี่เพนนั้นอะคือกองพลาสติกนั้นอะคือที่พี่เพนครอบไผ่ไว้ ก่อนที่จะมาลงถุงดำมันก็ยอดมันก็จะเป็นสีขาวค่ะ แล้วพอมาไว้ตากไว้อย่างนี้มาให้เขาเจอแดดได้สังเคราะห์แสงเขาก็เริ่มออกเป็นสีเขียวเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มออกเป็นสีเขียวแล้วก็เริ่มรากเขาก็จะเริ่มเดิน เดี๋ยวพี่เพนให้ดู ที่งอกมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะแบบนี้ก็จะงอกมาละ นี่เห็นไหมคะงอกมาละนี่ อย่างนี้ก็จะเริ่มแตกเริ่มงอกค่ะไม่ต้องกังวลไผ่มันทนทานค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย แต่ก่อนยอดเขาจะเป็นสีขาวเลยค่ะสักพักหนึ่ง เริ่มออกเขียวเต็มแล้วเนี่ยสัก2 อาทิตย์เริ่มเขียวแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูทางนี้ค่ะที่พี่เพนกำลังจะลงถุงดำเนาะ <coughs> ตรงนี้พี่เพนจะลงถุงดำก็หลังจากที่เอาเง่ามาจากที่แช่น้ำยาเร่งรากนะ เนี่ยพี่เพนก็เอามาประมาณนี้แหละค่ะเนี่ย เลือกมาประมาณนี้แล้วก็มาลงถุงดำ นี่ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไม่งอกเพราะทุกอันมีตาเห็นไหมคะเนี่ยตา2-3 ตาเลย เนี่ยแต่ละตอนี่มีตาทั้งนั้นเลย นะคะ ตาโผล่เต็มไปหมดรับรองงอกแน่นอน ไม่ต้องกังวล นะคะ ส่วนมากตาไผ่จะอยู่เห็นไหมคะนูนๆนั่นน่ะตาไผ่เขาจะอยู่สวนทางกันค่ะไออยู่ตรงข้ามกัน อยู่ฝั่งนี้กับฝั่งโน้นจะตรงข้ามกันในหนึ่งลำ ก็จะประมาณนี้กองแกลบดำเนี่ยค่ะแกลบดำ แล้วก็ อันนี้จะเป็นที่พี่เพนได้ชำแล้วเดี๋ยวก็ลดน้ำแล้วก็คลุมผ้า อย่าให้เขาโดนแสงเดี๋ยวก็ได้ เอาออกก็จะเป็นเหมือนตัวนั้นนะคะตัวเขียวๆนั่นนะคะเหมือนกัน เห็นไหมคะก็จะประมาณนั้นแหละ ก็บอกเป็นบอกคร่าวๆเนาะเพราะพี่เองถ่ายพี่เป็นถ่ายเองอะไรเองมันก็จะยากนิดหนึ่ง ก็ ประมาณนี้แหละค่ะตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าเกิดพี่เป็นทำไม่ทันพี่เป็นก็จะตัดแต่งแบบนี้ค่ะแล้วแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็มาบ่มไว้อย่างนี้ให้รากเขางอก พอรากเริ่มเดินพี่เป็นก็จะใส่ถุงดำอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันได้หลากหลายวิธีค่ะก็คลิปนี้พี่เป็นขอทำงานก่อนละกันสวัสดีค่ะ